นะครับ อันนี้คือค่าไฟนะเพื่อนดูนะครับ อ่ะน่าจะเห็นชัดเนาะเดือนละแปดเจ็ดตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะรวมที่จะต้องชำระทั้งสิ้นแปดสิบเอ็ดบาท เห็นไหมแปดสิบเอ็ดบาทนะครับของเดือนก็ดูเนาะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงประจำเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดตรงนี้โป้งขวานี่เนาะ นะครับนี่อ่ะอย่างนี้เนาะนี่นะครับ สรุปนะครับ ค่าไฟเดือนละแปดสิบเอ็ดบาทสำหรับการเลี้ยงทุเรียนไปเนี่ย happy ไหม นะครับ สิ่งที่เราต้องดูเราต้องดูแบบภาพรวมนะครับค่าไฟน้อยหมายความว่าปั๊มเปิดน้อยหมายความว่าคุณดูดน้ำขึ้นมาน้อยทุเรียนโตไหมถ้าทุเรียนโตแสดงว่าทุเรียนไม่ใช่พืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับถ้าใครดูคลิปของผมเสร็จปั๊บก่อนที่คุณจะทำสวนทุเรียนเนี่ย ความเชื่อโดยทั่วไปเรามักเชื่อว่าทุเรียนเป็นพืชใช้น้ำเยอะต้องใช้น้ำในปริมาณมากสิ่งที่จะทำคือจะขุดบ่อให้ใหญ่ซึ่ง บ่อใหญ่คือต้นทุนที่สูงสุดในการทำทุเรียนเนาะนะครับหลายๆแปลงที่ผมไปวางระบบน้ำแบบสมาร์ทฟาร์มเจ้าของสวนก็ใช้วิธีการทำบ่อผ้าใบเติมน้ำเข้ามาจากบาดาลนะครับ ถ้าเป็นชาวสวนรุ่นเก่าจะเห็นลักษณะแบบนี้บอกจะบอกว่าเสี่ยงมากนะครับเพราะว่าเขามี เขามีความเชื่อกันว่าทุเรียนเป็นพืชใช้น้ำมากนะครับโดยเฉพาะตอนเอาผลผลิตตอนเบ่งลูกใช้น้ำปริมาณมหาศาลนะครับแต่ถ้าเราแยกย่อยออกไปในพฤติกรรมของทุเรียนเนี่ยทุเรียนเป็นพืชที่ไม่ได้ใช้น้ำมากอย่างที่คิดมันมีเทคนิคการบริหารจัดการหลายอย่างมากนะครับซึ่งทำเราสามารถทำให้ทุเรียนโตโดยที่มันใช้น้ำลดลง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจากที่เราเคยเคยทำกันมานะครับเช่นณแปลงนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะโฟกัสหรือมองไปที่ว่าเอ๊ะพี่ เชื่อพี่ คนดูเนี่ยคนดู YouTube เนี่ยเชื่อผมแล้วว่าทุเรียนของผมเนี่ยใช้น้ำน้อยแต่การเจริญเติบโตดีแบบแบบนี้แต่ก็ตั้งคำถามอีกว่าเอาแล้วตอนเอาผลผลิตล่ะถ้าคนที่มีความรู้เขาจะคิดอย่างนี้แล้วเอาตอนที่เอาผลผลิตล่ะเราต้องเบ่งลูกเราต้องขยายลูกต้องให้น้ำในปริมาณมาก มันจะเพียงพอไหมนะครับวิธีคิดง่ายๆนะครับ ทุเรียนเนี่ยถ้าเรารู้ธรรมชาติของเขาอ่ะการสร้างชั้นใบของเขาเป็นอะไรที่ต้องใช้น้ำเยอะที่สุดแล้วนะครับ เหมือนกับกระบวนการการเบ่งลูกนั่นเองนะครับชั้นใบการสร้างชั้นใบของทุเรียนเนี่ยมันเกิดขึ้นที่หน้าฝนเพื่อนต้องรู้แบบนี้นะครับเพื่อให้ลึกลงไปฤดูกาลของทุเรียนคือแบบนี้ฝนฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อนนะครับฤดูฝนทุเรียนทำอะไรครับสร้างชั้นใบสาเหตุที่สร้างชั้นใบเพราะมันมีน้ำนะครับเมื่อเมื่อน้ำลดลงทุเรียนก็จะ สะสมอาหารพักตัวพักตัวสะสมอาหารและออกดอกในฤดูหนาวเพราะฉะนั้นน้ำเป็นตัวกำหนดในการสร้างชั้นใบดังนั้นนะครับเราสรุปได้เลยว่าถ้าคุณให้น้ำทุเรียนแล้วสร้างให้ทุเรียนเป็นใบใหญ่ใบหนาใบเขียวทุเรียนยอดตั้งสมบูรณ์ได้นะครับปริมาณน้ำที่เราใช้เนี่ยดับแล้วเพื่อนนะครับน้ำดับแล้วระบบอัตโนมัติมาตัดปริมาณน้ำที่เราใช้เพื่อการเบ่งลูกมันก็ใช้ประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้ดูคลิปเนี่ยผมจึงให้เพื่อนได้ดูทุเรียนของผมนะครับโดยการที่เข้าไปยืนเทียบให้นะครับเอากล้องเข้าไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับว่าการแตกใบมันเป็นยังไงชั้นใบมันเป็นยังไงนะครับถ้าชั้นใบถ้าเราสามารถสร้างชั้นใบให้เป็นแบบนี้ได้ นี่ ดูนะครับ เห็นไหม แล้วทำให้มันเจริญเติบโต สองปีเก้าเดือนให้มันได้ไซส์ได้ทรงอย่างนี้ได้นะครับปริมาณน้ำที่เราให้อยู่ตอนนี้สามารถจะให้ทุเรียนเบ่งลูกได้อย่างเพียงพออยู่แล้วนะครับนี่ นะ นะครับเราต้องมองเป็นช็อตๆเราไม่ใช่เราเอาความเชื่อมารวมกันเช่นบางคน คิดว่าโอ๊ยตอนต้นเล็กๆใช้ได้ตอนต้นใหญ่ๆ ไม่พอหรอกอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความคิดที่ผิดเลยนะครับผมบอกให้เพราะว่า ต้นนี้อายุสองปีเก้าเดือนนะครับแปลงที่อายุ เจ็ดแปด ปีใช้ระบบน้ำแบบนี้ใช้น้ำน้อยแบบนี้ก็มีผมบอกให้นะครับและอย่างหนึ่งหลายๆคนก็ คิดไปอีกว่า ตอนต้นเล็กใช้น้ำน้อยทุเรียนใช้น้ำน้อยนะครับต้นใหญ่ต้องใช้น้ำมากมายฝ่าเดิมมหาศาลอันนี้ก็เป็นวิธีคิดวิธีที่คิดที่ผิดอีกนะครับผมจะบอกให้นะครับ แถมให้นิดนึงเพราะว่ามันจะลึกนะครับเรื่องเรื่องระบบพวกนี้ แปลงนี้นะครับเวลาที่ปลูก เดือนแรกเนี่ยผมให้น้ำยี่สิบนาทีวันเว้นวันนะครับพอผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยผมจะให้น้ำสี่สิบนาทีเลยนะครับสาเหตุที่ต้องให้น้ำสี่สิบนาทีเพราะต้นเล็กมันจะมีความร้อนที่โคนต้นเช่นต้นนี้นะเพื่อนดูเนาะต้นนี้เป็นต้นซ่อมของแปลง ต้นพันธุ์นี่ไม่ได้ใช้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ แต่เป็นต้นพันธุ์ที่ผมลงเข่งไว้เพื่อเอามาซ่อมมันจึงไซส์ใหญ่นะครับ อ่าอ่ะเพื่อสังเกตดูต้นเล็กเนี่ย หญ้าที่โคนต้นจะค่อนข้างเยอะเพราะมันล่มน้ำที่เราให้ไปเนี่ยเราไม่ได้ให้ ตามที่ทุเรียนใช้นะครับเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดหมายความว่าต้นเล็กให้น้อยต้นใหญ่ให้มากไม่ใช่นะครับ น้ำที่เราจะให้เนี่ยเราจะให้ตามสภาพแวดล้อมและสถานการณ์ให้ให้เยอะเพื่อให้ต้นไม้ได้ใช้เช่น ต้นเนี้ย เราไม่ได้ให้ยี่สิบนาทีเพราะเขาต้องการใช้น้ำน้อยไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องให้ถึงสี่สิบนาทีสาเหตุเพราะว่าที่โคนต้นมีความร้อนมากเวลาเราให้น้ำไปน้ำมันระเหิดระเหยเยอะนะครับ พอระเหยไปเราเราให้น้ำแบบวันเว้นวันเนี่ยไอ้วันที่เราเว้นเนี่ยมันจะแห้งแล้วทุเรียนจะเจริญเติบโตไม่ดีตอนทั้งแปลงนี้นะครับ ต้นเท่านี้คืออายุหนึ่งปีผมก็ให้น้ำสี่สิบนาทีณปัจจุบันนะครับ นี่ณปัจจุบันทุเรียนต้นเท่านี้ ผมก็ให้น้ำสี่สิบนาที คำถามคือทำไมมันถึงเจริญเติบโตได้ดีสาเหตุเพราะว่าตอนต้นเล็กเนี่ยมันไม่ได้ต้องการใช้น้ำมากขนาดนั้นแต่ด้วยความที่สภาพแวดล้อมก็คือโคนต้นมันแห้งง่ายเพราะเขาไม่มีทรงพุ่มคอยรองรับเราต้องให้น้ำไปให้มากให้หนักเหมือนฝนตกนะครับเพื่อให้เขาดูดใช้ตามที่เขาต้องการเราก็ให้น้ำวันเว้นวันหรือวันเว้นสองวันเป็นต้นนะครับต้นใหญ่ขนาดนี้ต้องการใช้น้ำเพิ่มไหมเปล่า เรามองที่โคนโคนจะแห้งช้ากว่าเดิมเพราะอะไรเพราะเพื่อนๆดูหญ้ายังไม่ค่อยขึ้นเลยที่โคนอ่ะ เห็นไหมแต่ด้านนอกหญ้าเยอะเพราะที่โคนเขามีทรงพุ่มคอยรองรับเพราะฉะนั้นนะครับต้นนี้ให้น้ำสี่สิบนาที ตอนปลูกใหม่อายุหนึ่งปีก็ให้น้ำสี่สิบนาทีเช่นเดียวกัน นี่นะครับเพื่อนๆเห็นวิธีการทำงานของต้นสมภพไหมแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะครับเขาก็จะมีความเชื่อว่าตอนต้นเล็กคุณให้น้ำยี่สิบนาที ต้นอายุปีหนึ่งคุณก็ต้องให้สี่สิบต้นอายุต้นอายุ สี่ห้า ปีขึ้นไปคุณก็ต้องให้เป็นชั่วโมงความจริงไม่ใช่นะครับผมบอกให้นะครับวิธีการคือแบบนี้ สิ่งที่เพื่อนเห็นคือแบบนี้ ถ้าคุณบริหารจัดการได้ทุเรียนจะเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับ เมื่อทุเรียนคุณใช้น้ำน้อยนะครับสิ่งที่คุณจะได้คือบ่อคุณจะไม่ต้องใหญ่ นะครับเวลาที่เพื่อนๆรอบข้างเขาขาดน้ำกันเนี่ยคุณก็จะประสบปัญหาอันนี้น้อยกว่าเขานะครับเพราะว่า ทุเรียนคุณใช้น้ำน้อยกว่าพื้น โดยรอบนะครับแล้วถามว่าทำไม ชาวสวนส่วนใหญ่จึงยึดติดว่าทุเรียนยังเป็นพืชใช้น้ำเยอะผมบอก ตรงๆเลยคือความเคยชินนะครับเราเคยปลูกมาแบบนี้เราไม่เคยดูงานเราไม่เคยศึกษาต่อว่าถ้าใช้น้ำน้อยที่สุดมันจะเป็นยังไงสำหรับผมอะผมทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เป็นหลักนะครับคือผมมีทุเรียนอยู่ราวๆห้าหกร้อยต้นส่วนตัวของผมเองนะแล้วมีของทีมงานของพวกพวกที่ใช้ระบบเดียวกันนี้อีกรวมเป็นพันต้นอะนะครับสิ่งที่ผมจะทำคือจะเก็บข้อมูลเนาะใช้น้ำน้อยที่สุดอะทุเรียนโตแบบไหน แล้วการให้น้ำน้อยกับน้ำมาก ผลแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ การสร้างชั้นใบของทุเรียนเนี่ยยังไงมันพึ่งน้ำเป็นหลักอยู่แล้วถ้าคุณสามารถสร้างชั้นใบของทุเรียนทำให้ทุเรียนโตแตกยอดอวบแตกยอดดีเนี่ยมันบอกบ่งบอกอยู่แล้วว่าน้ำเพียงพอไม่ต้องกลัวเรื่องการทำลูกนะครับมันมันเป็นประเด็นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ จากงานทดลองของผมเนี่ย แปลงเนี่ยณตอนนี้คือให้สี่สิบนาทีค่าไฟก็คือ อ้าวไปไหนแล้ววะ แปดสิบบาทปิวไปไหนละแบบที่เพื่อนๆเห็นอะนะครับความจริงไอ้พวกเนี้ยผมจ่ายผ่านแอปทั้งนั้นแหละแต่ผมก็อาศัยว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันแบบ แบบกับตานะครับก็จึงจะเอาเฉพาะเดือนที่เนี่ยนะครับไปเก็บจากตรงโคนเสาต้นเสามาบางทีก็ การไฟฟ้าเขาวางก็ได้เอามาถ่ายไม่ได้วางก็ไม่ได้ถ่ายเนาะนะครับก็ในลักษณะว่าให้เพื่อนได้เห็นก็ตาว่าแปดสิบบาท ค่าเงินแปดสิบบาทเลี้ยงทุเรียนหนึ่งร้อยหกสิบต้นได้อายุสองปีเก้าเดือนผมคิดว่าแปลงนี้นะครับอายุสามปีกว่าๆผมก็คงให้อยู่เวลานี้แหละนะครับเต็มที่ก็ชั่วโมงนึงนะครับเอ่อเอาสุดๆเลยชั่วโมงครึ่งนะครับไม่มากกว่านี้แหละเบ่งลูกหรือตอนตอนไหนก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นค่าไฟก็จะขึ้นจากแปดสิบเนี่ยไม่ควรเกินสองร้อยหรอก จากแปดสิบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราใช้น้ำเอ้ยใช้ไฟใช้ปั๊มเนี่ยแปดสิบนะครับโดยส่วนใหญ่พวกเนี้ยถ้าผมเคยอ่านมันจะมีค่าพวก เอ่อ เนี่ยค่าพลังงานไฟฟ้ามันแค่สี่สิบบาทเองที่เหลือมันเป็นค่าธรรมเนียมค่ารักษาหม้ออะไรต่ออะไรนะครับสรุปแปลงเนี้ย ถ้าเอาเนื้อเนื้อเน้นๆอ่ะ ผม ดูดน้ำขึ้นมาใช้เนี่ยเสียค่าไฟแค่ สี่สิบแปดบาทนะครับสมมุติว่าผมเปิดตอนนี้ผมเปิดสี่สิบนาทีสมมุติว่าผมเปิดอ่ะสองเท่าตัว แปดสิบนาทีก็บวกไปอีกสี่สิบ สี่สิบก็จากแปดสิบก็หนึ่งร้อยยี่สิบสรุปแปลงนี้ไม่มีทางเกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเห็นไหมต้นทุนค่าไฟน้อย ต้นทุน บ่อนี่สำคัญมากนะครับน้อยต้นทุนน้ำต่อปีน้อยนะครับถ้าสมมุติว่าใครเอาไปเทียบกับสวนตัวเองเนี่ยแล้วใช้เครื่องจักรหรือเครื่องยนต์เพื่อนจะรู้เลยนะครับว่ามันมันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่นะครับไม่ใช่ว่าทุเรียนทุกแปลงจะทำแบบนี้ได้นะครับมันต้องเกิดจากวิธีการออกแบบระบบน้ำที่เข้าใจเรื่องการเจริญเติบโตของทุเรียนในทุก ทุกทุกวัยด้วยนะครับทุเรียนที่โตดีในอายุสองปีเก้าเดือนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอัดปุ๋ยอัดยาเทพไม่มีกระบวนการพวกนี้ไม่มีนะครับสำหรับต้นสมภพสิ่งที่โตดีก็คือการจัดการสภาพแวดล้อมหรือการบริหารจัดการสวนที่เหมาะสมนะครับปุ๋ยยาถูกต้องเหมาะสมในสัดส่วนที่พอดีการให้น้ำที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ระบบน้ำที่ออกแบบมาอย่างตอบโจทย์กับพืชที่ชื่อว่าทุเรียนได้อย่างดีที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำงานอยู่ใครสนใจจ้างงานก็ทักมาค่าตัวผม ไม่ถูกนะครับแต่คุ้มค่าแน่นอนเพราะระบบน้ำที่อยู่กับเราเนี่ยเมื่อติดตั้งเข้าไปแล้วมันจะอยู่กับคุณเป็นสิบปีอย่างเช่นแปลงนี้นะครับ สมมุติว่า มันใช้ค่าไฟน้อยแบบนี้นะครับชั่วนาตาปีก็คือจนฝ่าคุณจะเลิกธุรกิจชื่อทุเรียนอะ ระบบน้ำที่ใช้น้ำน้อยอย่างเงี้ยมันจะติดกับสวนคุณไปตลอดเลยนะครับต้นทุนคุณจะต่ำทุกปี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 ปริมาณผลผลิตที่ได้ก็จะดีสาเหตุเพราะว่าเนี่ยยังเห็นเห็นไหมนะครับเมื่อคุณทำต้นทำใบได้ดีเนี่ยมันก็บ่งบอกแล้วการทำระบบน้ำได้เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวผมอะมันต้องเทียบกับสิ่งพวกนี้มันไม่ใช่เทียบกับเงินที่เพื่อนๆจ่ายไปนะครับใครสนใจก็ทักมาจ้างงานได้นะครับหลักร้อยหลักพันต้นก็ทำได้แปลงภูเขาสูงชันแค่ไหนการลักน้ำใช้ค่าไฟศูนย์บาทแต่ทุเรียนตัวดีผมก็ทำมาแล้วนะครับซึ่งลงไว้ในช่องใครสนใจก็ Digital Footprint กลับไปย้อนดูข้างหลังได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันก็ใครจ้างงานก็จ้างได้นะครับตอนนี้ผมดูแลทุเรียนของตัวเองอยู่แต่แต่ทุเรียนผมมันเป็นแบบระบบอัตโนมัติทั้งหมดมีห้าร้อยต้นเนี่ยผมทำเองคนเดียวเนาะนะครับก็จะมี outsource ก็คืออ่าอย่างเอ้ยโทษนะครับไม่ใช่ outsource แหมพูดมันก็เหมือนเชิงโรงงานเมื่อก่อนผมทำงานบริษัทเนาะนะครับก็ก็จะมีจ้าง น้องมาทำภายนอกเป็นจับๆไปเช่นตัดตัดหญ้าถ้าเรามีรถไถผมก็ตัดเองนะครับพ่นยาโคกตามโคกอย่างเงี้ยนะครับก็จ้างน้องมาครั้งหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งว่าไปนะครับจ้างงานเขาไปช็อตแต่ระบบเรื่องการให้น้ำใส่ปุ๋ย ผมมีระบบอัตโนมัติผมก็ใช้ใช้จัดการเองนะครับแบบนี้เนาะนะครับพ่นยาใบก็บางทีก็ทำเองมีเครื่องลากสายหกร้อยต้นก็พ่นอยู่ครึ่งวันเสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ไม่มีเวลาจริงๆคือมีงานระบบน้ำมีงาน consult มีงานไปแก้สวนทุเรียนใบเหลืองก็มีนะบางทีไปต่างจังหวัดไปหนองบัวลำพูเนี่ยเขาจ้างผมไปหมื่นบาทนะครับก็มี ทีนี้ ถ้าสมมติว่างานเรารัดตัวเนี่ย เราก็ระบบน้ำเราใช้ระบบอัตโนมัติแล้วจบไปแล้วนะครับก็จะมีจ้างออกเขาเป็นเป็นอ่าอย่างใส่ปุ๋ยนี่ไม่ใช่ปัญหาผมก็ใส่เองได้นะครับมีล็อกได้แต่อย่างเรื่องการพ่นยาใบเนี่ยเราก็จ้างเขามาพ่นเป็นครั้งๆไปไม่แพงเลยนะครับถ้าเรามีอุปกรณ์ให้เขานะครับถ้าคุณรู้จักบริหารจัดการเนี่ยทุเรียนหลักล้อหลักร้อยหลักพันต้นเนี่ย บริหารง่ายไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับประมาณนั้นละกันนะครับส่วนถ้าลงลึกลงไปเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้คลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ อ๋อขอโทษนะครับเพื่อน